เดี๋ยววันนี้อุ๋ยจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเจ้าตัวเครื่อง Pepe ตู้เป่าขนแมวนะคะ แล้วก็มาดูวิธีการเปิดปิดประตูกันนะคะ เวลาเปิดประตูนะคะ แนะนำให้กดปุ่มเข้าไปก่อน1ทีนะคะ แล้วก็ดันขึ้นเลยนะคะ ลูกค้า ง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาประกอบก่อนใช้งานนะคะ ใช้รูทเหยียบ แผ่นหินนะคะ ลูกค้าเอาแผ่นหินตรงนี้วางก่อนนะคะ อายุการใช้งานแผ่นหินประมาณ 2 ปีนะคะ ลูกค้าแนะนำให้เปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะ ที่ร้านมีจำหน่ายนะคะ แล้วก็ข้างใต้แผ่นหินนะคะ สามารถยกขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวแผ่นหอมลงไปนะคะ ที่ทางร้านแถมให้นะคะ จะมีแผ่นหอมด้วยนะคะ ใส่ไปไว้ข้างใต้แผ่นหินเพื่อเวลาที่น้องอบเนี่ย น้องจะได้มีกลิ่นตัวหอมๆนะคะ เวลาปิดประตูง่ายๆนะคะ ลูกค้าดันลงไปเลยค่ะ ให้ดังกรึบนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เวลาเริ่มใช้เครื่องนะคะ กดปุ่ม power กดค้างไว้นะคะ แล้วปล่อย แล้วเครื่องก็จะถามว่า dry or care นะคะ dry ก็หมายความว่าการเป่าลมร้อนนะคะ แล้วก็ care ก็คือระหว่างวันสมมุติว่าเด็กๆอะค่ะออกไปเล่นนอกบ้าน ต้องการให้เครื่องดูดขนนะคะ แล้วก็ฉายแสงไบโอสีฟ้าสีแดงนะก็ใช้โหมด care นะคะ แต่สำหรับเด็กๆที่หลังจากการอาบน้ำมานะคะ แนะนำให้กดไปที่ dry นะคะ เครื่องก็จะเริ่มทำงาน แล้วก็แนะนำให้ปรับอุณหภูมิโดยการหมุนขึ้นหรือหมุนลงเท่านั้นนะคะ หมุนขึ้นไปได้เลยที่ 40 องศานะคะ ลูกค้า แล้วก็ความแรงลมนะคะ เพิ่มความแรงลมนะคะ กดนะคะ กดวน อันนี้เบอร์ 4 นะคะ กดวนไปอีกทีนึงจะเป็นเบอร์ 1 นะคะ มันก็จะเบาลงนะคะ น้องๆที่ตกใจเสียงดังก็จะไม่กลัวนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเบอร์ก็ได้นะคะ ลูกค้า เนี่ยเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยมันจะไล่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึง 40 ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มันก็จะเริ่มปรับไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้า ต่อไปนะคะจะแนะนำการใช้งานในโหมด Care นะคะ ลูกค้ากดเปิดเครื่องก่อนนะคะ อันนี้นะคะโหมด Care จะเหมาะกับว่า สัปดาห์ละครั้ง 1-2 ครั้งก็ได้ หรือว่าเดือนละครั้ง 2 ครั้งก็ได้ เมื่อต้องการที่จะฉายแสงไบโอ เพื่อรักษาขน รักษาผิวหนังที่อักเสบของเด็กๆนะคะ โดยที่เด็กๆไม่จำเป็นจะต้องอาบน้ำก็ได้นะคะ เปิดเครื่องเข้าไปแล้วนะคะ กดเลือกโหมด Care นะคะ แนะนำอุณหภูมิสบายๆนะคะ ที่ 25 องศานะคะ เมื่อเลือก 25 องศาแล้วนะคะ อุณหภูมิปกติ อุณหภูมิห้องนะคะ จะค่อยๆปรับลดลงมาจนกระทั่งถึงที่เราตั้งไว้ที่ 25 องศานะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มแรงลมได้นะคะ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้เพิ่มขึ้นไปนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 3 นะคะ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 4 สูงสุดที่เบอร์ 4 นะคะ กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ วนกลับไปที่เบอร์ 1 นะคะ ลูกค้า อันนี้เบอร์ 2 นะคะ กดไปอีกเป็นเบอร์ 3 นะคะ อันนี้สามารถใช้อบเด็กๆได้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ขนก็จะนุ่มฟูแล้วก็สวยเลยนะคะ อันนี้เป็นโหมด care ในการดูแลผิวนะคะ เมื่อลูกค้าใช้งานแล้วต้องการปิดเครื่องนะคะ ถ้าหากว่าเวลายังไม่นับถอยหลังจนหมด และลูกค้าต้องการปิดเครื่องกลางคันนะคะ แนะนำให้กดปุ่ม power ตรงนี้นะคะ เข้าไปค้างไว้แป๊บหนึ่งนะคะ จะขึ้นข้อความ see you again แล้วก็ปล่อยนะคะ เครื่องจะนับถอยหลัง 10 วินาทีนะคะ แล้วก็จะปิดเครื่องนะคะลูกค้า